สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคั
บ
ครับ
รับ อ่ากลุ่มผมจะมาขอไอนำเสนอ
แนะนำตัว
กับไอเกี่ยวกับไอวิว ไอ system นะครับ แล้วก็จะมีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดจะมีรวมกันสามคนนะครับ ส่วนผมสุรินทร์จิรโตครับผม
ครับผมทวีทรัพย์วงหารครับ
ผมสุรศักดิ์บางสีสุขครับ
ประเด็นที่กลุ่มได้รวบรวมปัญหามานะครับ ก็จะได้มาทำในส่วนของเทคโนโลยี ไอ โอ ที ที่ดูแลผู้สูงอายุนะครับ ก็จากประเด็นคือไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะครับ มีสัดส่วนผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ขึ้นไปอยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเป็น สิบสองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกสอง นะครับ ปรากฏการณ์นี้ความชราที่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และมีผลกระทบด้านลบต่อสังคม จึงดึงดูดความสนใจของสังคมและทำให้จำเป็นต้องมีเทคโนโลยีที่ส่งเสริมเพื่อให้การแก้ปัญหาในชีวิตอย่างอิสระของผู้สูงอายุ อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที นะครับ สาเหตุหลักๆของปัญหาก็คืออุบัติเหตุภายในที่พัก แล้วก็หมดสติในที่อับสายตา การช่วยเหลือล่าช้านะครับ
อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ การใช้งานนะครับ เราจะติดตั้งกล้อง ไว้ตรงห้องนอน ห้องนอนนะครับ แล้วก็ห้องโถง นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นเซ็นเซอร์ ตรวจจับ ความเคลื่อนไหวนะครับ อยู่ที่ห้องน้ำ กับประตูห้องน้ำนะครับ ส่วน ห้องน้ำนะครับ เราจะเป็นใช้ จับเวลา ก็ถ้าสมมุติว่ามี ผู้สูงอายุของเรานะครับ เข้าห้องน้ำ จากนั้นเราจะนับเวลาประมาณ สามสิบ natee ถ้ายัง ไม่ออกจากห้องน้ำ ก็ จะตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์อีกที ว่าในห้องน้ำมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงครับ
มาส่งข้อมูล
ครับ แล้วก็ส่งข้อมูลเข้าไปที่ กล่อง อี ซี ยู ของเรานะครับ เพื่อ ส่งเข้าไปที่อย่าง
มือถือ ไลน์
อ่าครับ อาจจะเป็นแอปพลิเคชัน ต่างๆ ส่งเตือนนะครับ สำหรับ ญาติหรือ ผู้อยู่อาศัยร่วมภายในบ้านนะครับ
สวิตช์ เอส โอ เอส ติดตัว
อ่าครับ แล้วก็จะมี สวิตช์ เอส โอ เอส ติดตัวของ ผู้
พักอาศัย
สูงอายุอ่าครับ เวลาฉุกเฉิน เขาก็จะได้กด ได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Emergency นะครับ อยู่
ที่ห้องน้ำ
มีห้องนอนห้องน้ำนะครับ เผื่อเวลา
เรียกขอความช่วยเหลือ
ผู้ ผู้ผู้สูงอายุจะต้องการขอความช่วยเหลือนะครับ
ในส่วนของอุปกรณ์ก็มีดังนี้ ผลที่ได้รับ
ก็ผลที่ได้รับนะครับ จากระบบการประมวลผลข้อมูลอัตโนมัตินะครับ และก็จะแสดงผลทันทีผ่านแอปพลิเคชันนะครับก็บนโทรศัพท์มือถือ ทำให้สามารถทำงานทำสามารถติดตามรายงานกิจกรรมประจำวัน ภายในบ้านแจ้งเตือนเหตุการณ์ของคนที่คุณรักหรือว่าผู้สูงอายุ ในครอบครัวที่เวลาทำงานห่างไกลนะครับจะได้ไอรู้แจ้งถึงเหตุการณ์ไอทันท่วงทีนะครับหรือว่าจะ แบ่งออกเป็น แจ้งเตือนอนาคตก็จะเป็นไอกลุ่มอสม อ่าครับอ่า แล้วก็อาจจะเป็นไปพัฒนาต่อยอดไปถึงการแจ้งเตือนถึงกู้กู้ภัยในท้องที่ครับแล้วก็โรงพยาบาลครับผม
ฝากจบการนำเสนอ
ทางกลุ่มก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ